ในช่วง Ask Adam จะเป็นช่วงที่เราสองคนซู่ชิง และก็อาจารย์อดัมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา ซึ่งเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ อันที่จริงก็คือคุณอดัมตอบซู่ชิงถามนะคะ
แต่ซูจิงช่วยตอบด้วยนะครับเพราะว่าซูจิงเก่งภาษาอังกฤษมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยซักไซไล่เลียงนะคะ
<laughs>
อาจารย์อดัมคะคำถามข้อแรกคุณผู้ชมถามค่ะว่า อยากจะรู้ว่าเวลาต้องการจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณรีดเสื้อผ้าแล้วหรือยังจะถามยังไงดีคะอาจารย์อดัม
ก็ที่น่าสนใจคือคำว่ารีดเนี่ยก็ใช้คำว่า iron นะฮะ iron นะครับที่อาจจะรู้จักในการออกเสียงว่า iron นะฮะ iron
Iron
หรือว่า iron นะฮะ iron นะฮะ
ก็มันเขียนแบบนั้นนี่คะอาจารย์อดัม
iron จอดนะฮะ iron จอดนะฮะแต่ว่า <laughs> มุกแป๊กนะ
<laughs> เอ๊ะ
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันก็จะเป็น iron นะฮะถ้าอังกฤษก็สระเออออกไปแล้วก็เหลือเป็น iron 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 นะฮะแต่ว่าเหมือนจะมียอยักษ์สระเออหรือว่าถ้าเป็นอังกฤษก็สระเออนะฮะนอหนูเยิน
Iron
iron iron นะฮะซึ่งเตารีดนะฮะที่เป็นนามนะครับก็คือ iron แล้วก็รีดรีดแบบที่เป็นกริยาก็คือ iron เหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะบอกว่ากำลังรีดเสื้อผ้าด้วยเตารีดนะฮะขณะที่กำลังดู
ค่ะ
Iron Man ก็พูดว่า I am ironing my shirt with my iron while I'm watching Iron Man นะฮะซึ่งไม่ได้ตอบคำถามของท่านผู้ชมนะครับที่ถามมาว่ารีดเสื้อผ้าหรือยังนะฮะ
อืม <laughs> อันนี้ให้รู้การออกเสียงก่อนยังไงคะอาจารย์อดัม
ใช่ คำตอบนะครับก็คือ have you ironed นะฮะเติม ed นะครับให้มันเป็นกริยาช่อง 3 นะครับ เพราะว่า have you ironed จะเป็น present perfect tense นะฮะ Have you ironed your shirt yet? Have you ironed your pants yet?
อื ม
Have you ironed your clothes yet? ก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นได้รีดเสื้อผ้าหรือยังนะฮะ Have you ironed your หรือเราใช้เป็น
ค่ะ
past simple ก็ได้ Did you iron ไม่เติม ed Did you iron your shirt?
อือ หือ
Did you iron your pants? หรือถ้าเป็นชาวอังกฤษเขาไม่ใช้คำว่า pants นะฮะ นอกจากจะแปลว่าชั้นในนะฮะ ถ้า pants นะฮะ
ค่ะ
pants ที่อเมริกาก็คือกางเกงขายาวนะฮะ
อืม
นะฮะ <laughs> แต่ถ้าอังกฤษก็คือชั้นในนะฮะกกนนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเป็น pants ที่อังกฤษนะฮะจำได้ไหม
ค่ะ
trousers นะฮะ Have you ironed your trousers yet?
trousers
อย่างนี้นะฮะ
อืมค่ะ แต่ว่าอาจารย์อดัมเวลาต้องพูดอย่างชื่อของหนังว่า
<laughs>
Iron Man เนี่ยอาจารย์อดัมก็พูดแบบว่า Iron Man ให้คนไทยรู้ว่ากำลังพูดถึงอะไรอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันออกเสียงไม่ถูกถ้าแบบนี้
ก็เวลาที่เราพูดไทยก็พยายามพูดด้วยสำเนียงไทยให้มากที่สุดเท่าที่ฝรั่งคนนี้ทำได้นะครับนะฮะแต่ว่าเวลาพูดอังกฤษก็จะพูด
อืม ค่ะ
Iron Man Iron Man แต่ว่าเวลาเราพูดไทยไม่ต้องแบบฉันไปดู
อืม
Iron Man มาก็ได้ครับ ก็พูดว่าฉันไปดู Iron Man ดูมา
รู้กัน
ใช่
ค่ะ
ก็ได้นะฮะ
มีคำศัพท์อะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์อดัมที่เกี่ยวข้องกับการเนี่ยค่ะเสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ยซักผ้ามีรีดผ้าแล้ว
ก็มีซักอบรีดใช่ไหมครับ ซักก็ wash will you wash my clothes for me?
อ่าใช่ No
Why not?
Wash your clothes ก็ได้นะฮะหรือจะใช้ถ้าเป็นคำว่าอบหรือว่าปั่นนะฮะ เครื่องปั่นแห้งนะฮะ ก็จะเรียกว่า
อืม
a dryer นะฮะ a drying machine หรือ a dryer เฉยๆนะครับ ดังนั้นถ้าจะเป็นอบนะฮะ ก็คือ to dry your clothes
ค่ะ
หรือว่าถ้าเราเอาไปตากนะฮะ to hang your clothes out to dry ก็ได้ I'm hanging my clothes out to dry
อือหือ ค่ะ
อะไรเงี้ยได้ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นคำศัพท์ที่ภรรยาอาจารย์อดัมก็ถามอดัมอยู่บ่อยๆนะคะ รีดผ้าหรือยังซักผ้าหรือยังตากผ้าหรือยัง
ใช่ครับ
คุณผู้ชมก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะ รวมถึงคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานบ้านที่มีเสื้อผ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ ที่เป็นการออกเสียงค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาเป็นเซต ซึ่งเซตนี้นะคะ ประกอบด้วย 3 คำล้วนขึ้นต้นด้วยตัว F ทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์อดัม 3 คำที่ว่านะคะก็คือ fee flea แล้วก็ฟรีค่ะ คุณผู้ชมถามว่าออกเสียงยังไงดีให้ชัด ver ค่ะ
โอเคซูชิงออกเสียงชัดเวอร์อยู่แล้วนะครับ fee F E E ไม่มีเสียงควบกล้ำต้นคำก็เลยง่ายมากใน